นี่เป็นตาข่ายกันตก กันสิ่งของตกหล่นสำหรับงานก่อสร้างนะ โอ้ยาวนะเนี่ยยาวยาวยาว
มีความกว้าง5 เมตรแล้วยังไม่สุดเลย
เหรอ5 เมตรแล้วอย่าไปดึงสุดมากตลับเมตร โอ้นี่ยาวประมาณ10 กว่าเมตรได้ไหม ยาว
ยาวนะประมาณ12 เมตรนะ
12 เมตรเหรอ กว้าง10 เมตรเหรอ เยอะนะครับเยอะ
6 เมตร
7 เมตร ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไว้ มีขายเหมานะครับขายยกได้เลย ประมาณ10 เมตร ถึงไหม
9 เมตร
ฮะ
9 เมตร 50
9 เมตร 50ประมาณ10 เมตรนั่นแหละเพราะว่ามันหดเนี่ย
หดเนี่ยยังไม่ได้ดึงไง
นี่ฟ้างเหรอ10 เมตรนะ
9 เมตร 50 ก็10 เมตรนะ
ฟ้าง10 เมตร โอ้ แล้วยาวนี่ไม่ปาไป20นู่นนะ ปาไป20 เมตรมั้งเนี่ย
ผมว่า12 เมตรนะ
เรายังไม่ได้ยืดออกเลย
ยังไม่ได้ยืดเลย แต่มันก็ยาวนะเฮีย มันที่ตาขวางไอ้สนามนี่นะ
สนามฟุตซอลได้เลยสนามฟุตบอล สนามแบดสนามเทนนิสได้เลยเนี่ย
ไอ้พวกนี้กลางสนามเทนนิสเนี่ย
ทำตะข่ายกันตกกันอะไรได้ นี่กี่เมตรเนี่ย
4 เมตร
<laughs>
40
5 เมตร
5 เมตร
5 เมตรถึงนี่ก็ประมาณ10 เมตร ประมาณ10 เมตร12 เมตรได้อยู่
ผมว่าประมาณ 12
ใกล้เคียงคร่าวๆคร่าวๆ
ประมาณ12 เมตร
ขายเหมา ขายเหมาขายยกแพ็คไปเลยขายยกกองไปเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ย มันพันกันอยู่เลย
ประมาณนี้
โอ้นั่น10 เมตรถึงเนี่ย
12 เมตร
ประมาณ12 เมตรนะครับท่านใดสนใจก็โทรไปสอบถามได้ครับที่
นี่ไง 2เมตร
Tractor Backhoe นะครับ 0816221299 0816221299 นอกจากนี้ยังมีเครื่องจักรอีกหลากหลายนะครับเนี่ย ขายเหมาก็ได้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะซื้อเหมาเรายินดีขาย
วางมันนี้ได้ปะ
ม้วนม้วนแล้วก็วางไปเลย โอ้นี่เหลืออีก ตรงนี้ก็อีก
เท่ากัน
กี่ม้วนเนี่ยกี่อันเนี่ย
อันเดียว
ม้วนหนึ่งอันใหญ่ขนาดนี้เลย
นั่นแหละอันนี้ก็เท่านั้นละ
เหรอ มีอันใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับเนี่ย ก็เยอะอยู่ พอสมควร ทำไมว่า15 เมตรเนี่ยตะกี้วัดคร่าวๆ12 เมตรนะมันไม่ได้ยืด
ยังไม่ได้ยืดไงเฮีย
มันไม่ได้ยืดนะ โอเคนะครับ